สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูบั๊กแปลกๆนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นบ้านของคนอื่นอะเป็นบ้านของเราอะมันก็ไม่แปลกหรอก ที่จะเอาบ้านสองหลังมารวมกันนะ แต่อันเนี้ยมันคือบ้านของเราแล้วก็บ้านของเพื่อน ซึ่งบ้านหลังเนี้ยของเพื่อนไม่สามารถที่จะ save ได้ แต่มันสามารถที่จะมารวมกับเราได้ งงมากเลยอะพี่ปอเล่นๆอยู่ เอ้า รวมกันเฉยเลย ดูนะว่ารวมบ้านแล้วมันจะแบบว่า เฮ้ย มันเข้ากันมากเลยอะดูดิ เห็นป่ะ บ้านสีเขียวเนี้ยคือบ้านเพื่อนนะ แต่ข้างนอกเนี้ยมันเป็นของพี่ปอ เห็นไหม ใครเคยดูคลิปคลิปหนึ่งแล้วอะที่พี่ปอให้ดูบ้านหลังเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นอันเนี้ยข้างนอกอะมันเป็นของพี่ปอนะเนี่ยอันเนี้ย แต่ถ้าเป็นข้างในอะคือของเขา โอ้ยโลดอ่ะ ดูเด้อันเนี้ยของพี่ปอแต่กำแพงอะของเขา <laughs> แล้วเข้าไปดูของเขานะ คือแบบ โอ้ยเขาสร้างสวยนะ อันเนี้ยก็เคยเอามาออกคลิปแล้วนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันแปลกๆสวยดี เนี่ย แล้วอยู่ๆมันเอามารวมกับของเราเก๋ไปเลยอะดูเด้ดูเนี่ยเห็นไหมให้ดูก่อน นี่เห็นปะ น่ารักเนาะ นี่นี่นี่เหมือนเราได้บ้านหลังใหม่เลยอะเหมือนเราได้บ้านหลังใหม่ เดี๋ยวพี่ปอจะขึ้นไปดูชั้น2ของพี่ปอซิว่ามันหายหรือเปล่าหรือว่ามันจะอยู่เหมือนเดิม หาปุ่มแป๊บหนึ่งมันเป็นสวิตช์ตรงเนี้ย โอเค กดแล้วแป๊บหนึ่ง <laughs> ขึ้นเฉยลงเฉย ลงมาแล้วจ้า เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยนะจ้าเอาขึ้นเอาขึ้นเฮ้ยขึ้นได้อยู่นะเดี๋ยวใช้ปีกแป๊บหนึ่ง กลางปีกนิดนึงมันติดนิดนึงอันเนี้ยมันก็จะเป็นของพี่ปอนะ อันเนี้ยของพี่ปอ เนี่ยดูเด ลงตัวดีอะสวยสวยสวยชอบ เสียดายที่เราไม่สามารถที่จะ save บ้านหลังนี้ได้แล้ว เพราะว่า เขาไม่ได้ให้ save เจ้าของเขาไม่ได้ให้ save นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของพี่ปอเต็มแล้วของพี่ปอมีทั้งหมด300ชิ้น300ชิ้นแล้วอะมันไม่สามารถที่จะ save อะไรเข้าไปอีกได้แล้วอะ นี่ มาเดี๋ยวพี่ปอจะสอนนะว่าทำไงเดี๋ยวแป๊บนึงขอลงไปก่อนนะ ลงไงเดียลงไม่ได้ โอเคมันลงไม่ได้จ้ะทุกคนเด้งมาตรงนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ปอจะใช้พรมนะ ใครมีพรมก็ใช้พรมออกไปนะสำหรับใครที่เล่นใหม่นะบ้านหลังไหนที่มันปิดประตูไม่ให้เราเข้าอ่ะเราจะใช้พรมนะ ให้มันทะลุเข้าไป ทะลุเข้าไปเลยจ้ากดแป๊บนึง กดนิดนึงเดี๋ยวหาก่อนหาตุ่มกดก่อนหาตุ่มปุ่มปุ่มปุ่มหาปุ่มหาปุ่ม กดแล้วพี่ปอก็ออกมาแล้วนะนี่ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าทำยังไงโอ้ยดีจังเลย ของในบ้านหลังเนี้ยพี่ปอว่าเกิน600ชิ้นอีกอะ บักบักบักเดี๋ยวก็มันก็คงหายไปละมั้ง ครั้งที่แล้วเขาอัปเดตมาให้บ้านเราสามารถมารวมกันได้ มันก็คงจะติดติดกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวพี่ปอจะสอนเลยนะก่อนอื่นเลย เรากดไปที่บ้านของเพื่อนหลังเนี้ยที่เราจะเอาอ่ะอีเขียวเนี้ย พี่ปอไม่รู้นะอันอื่นน่ะได้หรือเปล่า แต่พี่ปอ จะลองทำอันนี้ไงอ่ะหลังเขียวเดี๋ยวพี่ปอจะให้ ID ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะ อ่ะเป็นหลังเนี้ยเห็นปะเนี่ย ID 8816 1621น่ะ189158เอ้ย5อะไร55โอ้ยสายตาไม่ดี โอเค เดี๋ยวกดมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นบ้านของเขาเห็นไหมพอขึ้นบ้านของเขาปุ๊บ เดี๋ยวพี่ปอก็จะให้ดูว่า ทำยังไงต่อนะ เห็นป่ะเนี่ยคือบ้านของเขาสดๆ โดยที่ไม่ได้มีบ้านของพี่ปอรวมอยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ย จ้า ตอนนี้นกมาแล้วจ้า นกกลับรังแสดงว่าเวลาตอนนี้ใกล้6 โมงแล้วนะ พอ6 โมงปุ๊บนกมันจะกลับมาแล้ว นี่เป็นบ้านของเขาสดๆเลย เดี๋ยวพี่ปอจะโหลดบ้านของพี่ปอมาด้วย เดี๋ยวพี่ปอจะโหลดบ้านของพี่ปอ ใครเคยมีบ้านของพี่ปอที่พี่ปอแจกไปแล้วเอาลองเอามาเล่นดูก็ได้นะ บ้านหลังเนี้ยที่พี่ปอเคยแจกไปแล้วเอามาลองมาทำดูว่าทำได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งหลังนี้ละกันเอาเป็นหลังนี้นะ เนี่ย เห็นป่ะได้เฉยจริงๆ และพี่ปอลองทำ3-4 รอบมันก็ได้หมดเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำแล้วรอบเดียวอ่ะอันนี้มันทำได้หลายรอบมากเลยอ่ะก็คือแบบ มันเขายังไม่ได้แก้มั้ง ดูดิ ดีมากเลยอ่ะ <laughs> ลองเอาไปเล่นกันดูนะจ๊ะทุกคน ดีจริงๆเลิศเลิศเลิศเห็นนะ บ้านของเขาบ้านของเรารวมกัน ฮ่าดีเยี่ยม เป็นความบังเอิญที่ลงตัวมาก นี่เห็นปะ นี่ โอเคค่ะจบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครอยากจะเอาลองไปเล่น หลังอื่นดูก็ได้ว่าเฮ้ยหลังอื่นได้ไหม แต่พี่ปอว่ามันน่าจะเป็นแบบที่เดียวกันมันอาจจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองเอาไปทำดูนะว่าเอ้ยที่เดียวกันน่ะมันได้หรือเปล่า อันนี้มันที่เดียวกันเลยไงมุมเดียวกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะโอ้ย ดีอ่ะลองไปทำดู แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรนะ ยังไงก็ลองเล่นก่อนแล้วกันเนาะเผื่อได้อะไรอย่างเงี้ย ใครที่เคย เซฟบ้านหลังแบบเนี้ยของพี่ปอไว้ลองเอามาเล่นกันดูนะจ๊ะไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักนะจุ๊บจุ๊บไปแล้ว <laughs> น่ารักน่ารักชอบมากชอบมาก